โฮเล hello สวัสดีก็ดังกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Just w e l l p l a y นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนลงนะครับอีเวนต์โบลอสนะครับของเกม Anime Ranger X นะครับ ก็ อย่างแรกนะครับ ทีมนี้น่าจะจบประมาณ 1 นาทีกว่านะครับ ก็ตัวแรกเลยที่จะใส่เป็นโยริจินะครับ โยริจิจะเป็นนี่นะเดี๋ยวดูให้ดูของนะ ก็จะเป็นของเกียร์น่าจะเป็นจาก Sword Art นะครับทำได้จากด่าน Sword Art เลย แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นไทเดนจากซัมเมอร์นะครับ แล้วก็ โซจะเป็น Thunder Fury นะครับ ใส่ไปยิ่งตีก็ยิ่ง stun นะครับ ส่วนกีฟีดนะ กีฟีดจะใส่อะไรก็ได้ แล้วแต่เลยใส่แล้วใส่เอาแค่ไป buff เฉย ส่วนโจรูโน่นะครับโจรูโน่เราใส่ เน้นตีไวนะครับ ให้มันตี ตีแล้ว stun นะ ให้ตี stun ที่เหลือใส่เลยก็ได้เลย แล้วก็เชลรอน เชลรอนนี่สำคัญนะ ต้องเป็น แต่ เชลรอนของแต่งก็ใส่ตามที่มีนะ อะไรก็ได้ เกียร์ก็เอโซก็ Thunder Fury นะครับ เดิม แล้วก็ ลิงแดงนะ ลิงแดงจริงๆ ถ้ามี Thunder Fury ก็ใส่กันก็ได้นะ แต่ผมไม่มี ผมไม่ใส่เป็นลดตังค์นะครับ ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวสำคัญเลยของ ตัวแบกก็จะเป็นเดียโบนะครับ เดียโบนี่ผมจะใส่เป็น Soul of Fire นะ ก็ตี เร็วนะครับ แล้วก็ใส่เกียร์ก็ตามนี้เลย เน้นให้มันมีหลบเยอะๆนะครับ หรือใครที่ไม่มีนี้จะเปลี่ยนเป็น อันนี้ก็ได้นะ จะอันนี้หลบ30นะ ก็ดีเหมือนกัน แต่ส่วนตัวผมใช้นี้นะ พอได้ crit damage ด้วย ก็แล้วก็ดู มาดูส่วนของ buff กันดีกว่า ก็ buff จะเป็น เชลรอนเนี่ยต้องเป็น 0.1 นะ เท่านั้นเลย 0.1 fix ไว้เลย 0.1 ส่วนลิงก็ลิงเอาเป็นเนี่ย buff ดูก็ได้ ต้องเป็นก็ดูก็ดีนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น 0.1 เหมือนกัน แต่ส่วนตัวผมมีนี้ ก็ใครมี 0.1 เฉยๆก็เล่นได้นะ มันเล่นได้เหมือนกัน แล้วก็โจโรโน่ดับ buff ดูมนะครับ อันนี้กีฟีดอะไรก็ได้ แล้วก็ทันเดอร์ยูริจินะครับ ก็ เป็นดูปจะดีกว่านะ แล้วก็เราจะมาดูนิ้วกัน นิ้วเนี่ย อะไรก็ได้นะ จริงๆ นิ้วไม่ได้ fix มาก เชลรอนเนี่ยผมเน้นเป็น damage แล้วก็ตีนะ อันนี้ผมสุ่มได้ดีแล้ว แต่ผมไม่อยากรีก็ตามนั้นได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้น อันนี้เน้นตีเหมือนกัน อันนี้ก็จริงๆควรเน้นตีนะ แต่ buff ตอนนี้มันสวยแล้ว ผมก็เลยไม่อยากเปลี่ยน แล้วก็คีฟีดอะไรก็ได้ แค่นี้ อันนี้จะเน้นตีเร็ว นะครับ ตีเร็วทำ damage เร็ว แล้วก็ ตัวเนี่ยควรเอาจริงควรจะเวล100นะ ทั้งหมดเลย <coughs> ควรจะเวล100นะ มา แล้วเดี๋ยวเราลองไปดีกว่า ลองมาเล่นกันหน่อยว่ามันจะจบเท่าไหร่ แต่เซตนี้จากที่ผมลองน่าจะจบ1นาทีกว่าไม่เกิน2นาทีไม่ถึง2ส่วนตัวละครที่จะอัพเนี่ยเราจะอัพเป็นนี่นะ เราจะอัพเป็นติ๊กไว้อัพแค่3ตัวเลยยูริจิเดียโบเชลลอนครับแค่นี้พอติ๊กไว้แค่นี้ แล้วก็ปล่อยเล่นไป จงอันนี้ก็ปล่อยเลยนะครับปล่อย ตัวไม่จะตีเดียโบเนี่ยเราต้องห้ามให้มันตายนะ ให้มันหยุดหลังให้มันคอยทำ damage ให้มันหลบไป ก็เคลียร์ไปมี2 wave นะมี2 wave อีเวนต์ โบลอสโบลอส อันนี้ผ่าน wave แรกยังเนี่ย ผ่าน เฮ้ยผ่านแล้วผ่าน wave แรกแล้วอันนี้โบลอสก็โผล่แล้ว เดี๋ยวดู damage นะมันหลักๆอยู่เนี่ยแหละนี่เห็นไหมมันจะเริ่มตีคือมันจะหลบใช่ไหมแล้วก็สวน damage 100สมมตินี้เป็น200เดี๋ยวสวนไปหลบนี่เห็นไหม400ครับ ก็ เนี่ยแหละตัวแบก ก็ตีเรื่อยๆ หลักๆของเราอยู่ที่เดียโบแหละเราจะชนะไม่ชนะอยู่ที่เดียโบเลย มาหลบพวกตีคืนนี่ damage ตอนนี้900แล้ว 1 9 วิแล้วอันนี้จบประมาณ1นาทีอะครับแค่นี้อาจจะลองอีกรอบ เราก็ไม่ได้ fix เล่นอะไรนะครับแค่นี้พออัพแค่นี้ พยายามอัพเดียโบก่อนมันน่าจะอัพเดียโบให้ก่อนถ้าเดียโบอยู่แค่นี้ อันนี้เราก็มันก็เวลาแค่นี้ AFK ได้นะครับชิลเลย ปล่อยไป ปล่อยไปนะครับไม่มีอะไรรอก่อน จริงให้ เดโบเนี่ยตีเยอะๆนะครับ damage เยอะๆแบบ หลบปุ๊บจะได้ตีแรงๆนะครับ <coughs> อันนี้หลบปุ๊บตี นี่หลบอีกรอบตีเห็นไหมแรงแล้ว หลบอีกรอบตายนะครับ มันช้าเร็วก็ขึ้นอยู่กับเดโบเนี่ยแหละ จบแล้วรอบนี้ก็ประมาณนี้ ลงก็ประมาณนี้ครับ <coughs> แต่ไม่เกินนี้นะเล่นประมาณนี้แหละไม่เกินนี้ ไม่เกิน1นาทีกว่า ก็จริงๆเนี่ยเราลงหาเนี่ยมัน ลงหาอะไรก็ได้นะครับนี่มี เนี่ยครับส่วนมากก็มีซื้อบัวลอยแคปซูล ก็มาเปิด เดี๋ยวผมลองเปิดอ่ะ ยังไม่ได้โบลอสเลยนะครับ 1,000 กว่าลูก อุ้ย อ้าวได้โบลอสเลยนะครับ ถือว่าดวงดีนะ นี่แหละ แค่นี้นะครับก็วันนี้วิธีลงง่ายสุดแล้ว แล้วก็มันจะมีอีกครับเป็นวิธีอื่นแต่เดี๋ยวไว้ผมมาสอนคลิปหน้าแล้วกันนะครับ วิธีอื่นนะถ้าอยากให้ผมสอนวิธีคลิปหน้าก็บอกได้นะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับจบแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับทุกคน